อันดับแรกนะพี่ต่ายจะมาเตรียมอย่างนี้ทุกวันนะครับอันดับแรกก็จะต้องมาแกะเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ โอ้มีคราบน้ำด้วยเมื่อวานมากับฝนนะ แล้วก็ไอ้ตัวเบาะเนี่ย เราก็ต้อง คือพี่ต่ายจะยังไม่ดึงออกยังไม่ฉีกออกนะครับก็เพราะว่า เดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องมาคุมไว้เหมือนเดิมเพื่อกันเปื้อนนะครับส่วน เวลาที่ปรึกษาการขายท่านใดที่เขา จะเอาออกหรือไม่ออกตอนปล่อยรถก็เรื่องนึงแต่ของพี่ต่ายจะเอาออกแต่ว่าตอนที่เรามาถ่ายให้เขานะเราก็ต้องเอาไว้แบบนี้ถึงเวลาเราก็ต้องเก็บกลับคืนให้ใกล้เคียงที่สุดเนาะ ไม่ใช่เดี๋ยวพอเราถ่ายรถก็เสร็จใช่ไหมแล้วทีนี้ <laughs> เซลล์ที่เขาจะขายรถมาเจอรถตัวเองแม่งเอ้ยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ทำไว้เขาเหมือนเดิม เขาออกถ่ายเสร็จแล้วก็เอาคุมลงเหมือนเดิม เดี๋ยวเขาจะ ด่าบิดามารดาเอา โอเคเรียบร้อย เสาอากาศ ใส่เสาอากาศด้วย อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายทำกัน ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้น บุรีรัมย์นางรองวันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับ วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นั่นเอง ก็พี่ต่ายนะครับยังไม่มีปล่อยรถวันนี้แต่ว่ามีเตรียมแจ้งขายนะครับ2คันรถที่มาลงแล้วก็รถมาลงมามากแต่ว่าขายเดือนนี้ไม่น่าทันน่าจะไป ต้นสัปดาห์หน้านะครับหรือไม่ก็สัปดาห์หน้าต้องเคลียร์ให้หมดโอ้อย่าหลายคันเยอะเยอะมากๆแล้วก็วันนี้นะครับมีรถ FC 1 ท่านก็มาลงแล้วแล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆท่านขอมาพี่ต่ายถ่ายรุ่นนี้ให้ดูหน่อยเพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่ขายดีจองไว้ตั้งแต่เจน 2021 2022 ยังไม่เห็นหน้ารถเลยได้เดี๋ยวพี่ต่ายรีบถ่ายให้ดูแล้วก็จะไปเตรียมรถ ของ FC ที่อยู่ศรีสะเกษนะครับวันนี้จะล้างให้แล้วก็พรุ่งนี้ไปส่งที่ศรีสะเกษรอนิดนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปดูรถไป ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ เรียกได้ว่าแกะสติกเกอร์ออกนะครับก็มีคราบน้ำไม่เห็นเลยนะครับเมื่อวานเนี้ยเจ้าคันนี้ก็มากับน้ำมากับฝนนั่นเองเทรลเลอร์เพิ่งมาส่งใหม่ๆเลยคันนี้นะครับจะเป็นของ FC ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอเมืองนี่แหละทำงานอำเภอเมืองนะแต่ว่าบ้านอยู่อำเภอสตึกนั่นเองนะครับก็คือเป็นของน้องต้นนั่นเองโดยรุ่นรถที่น้องต้นจองนะครับก็มี FC หลายๆท่านขอมาเหมือนกันเลยเป็นรถรุ่น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกเกียร์ธรรมดาราคาณปัจจุบันนะครับ 899,000 บาทนั่นเองดาวเริ่มต้นก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับอยู่ที่ 46,000 บาทแล้วก็ผ่อนประมาณสัก 13,300 บาทประมาณนี้นะครับถ่ายหยดน้ำตอนตกให้ดูใหม่ๆสดๆซิงๆนะครับก็ คันนี้นะครับเป็นเจนของ 2022 นั่นเองมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้า 2 ชั้นนะครับสี two-tone เรียกได้ว่าเกรด Z ยังคงความหรูหราและก็ความดุมาอย่างสม่ำเสมอโดยนะครับความดุลดน้อยลงไปบ้างมาพร้อมกับเขี้ยวที่มีสั้นลงนะครับเหมือนคนยิ้ม แบบยิ้มแบบนางงามนะไม่ดูเหมือนในตัวเดิมนะครับพูดง่ายคือมันเขี้ยวกุดนั่นแหละตัว <laughs> ไปว่ามันซะน่าเกลียดเลยตัวกระจังหน้านะครับจะมีการเคลือบเคฟลามาให้แล้วก็ ไฟหน้าของตัวเกรด Z ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ใช้เลนส์โปรเจคเตอร์ในการควบคุมทิศทางของแสงปรับระดับไฟหน้าได้ 4 ระดับนะครับมีไฟ daylight มาให้แล้วก็เมื่อเราตัดลงมาด้านล่างก็จะเห็นตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนั่นเองเกรด Z ไฟตัดหมอกนะจะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกับไฟหน้าแล้วก็เบ้าไฟตัดหมอกเบ้าไฟเลี้ยวจะเป็นสีเทานะครับรุ่นนี้สามารถติดตั้งชุดสเกิร์ตเพิ่มได้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมของเขา โลโก้ของ Isuzu ก็เป็นสีโครเมียมเรียกได้ว่าโอ้โหทั้งหรูทั้งดุเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเกรด Z คันนี้ระบบความปลอดภัยที่ให้มาในเกรด Z นะครับก็มีทั้ง ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันโอ้นะครับเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับราคา 899,000 บาทแล้วได้สีขาวมุกโดโลไมต์สีนี้ไปอีกด้วยนะดาวก็ไม่แพง ตัดมาที่ด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นรูปร่างอันสปอร์ตของเขามากๆเลยทีเดียวตั้งแต่หน้าจรดท้ายนะตัวล้อแม็กซ์นะครับมากับพร้อมกับล้อแม็กซ์18 นิ้วบางคนบอกโหเหมือน LDA มากเลยสีบรอนเงินพี่ต่ายก็ว่าคล้ายนะแต่ลายล้อแม็กมันไม่คล้ายมันต่างกันมันไทยข้างมีมาให้คันนี้นะครับมีความคล่องตัวเป็นอย่างมากเลยไม่ว่าเราจะขับขี่ในเมืองหรือว่าเดินทางนะครับถนนที่โล่งๆหรือว่าคับแคบเพราะว่ารัศมีวงเลี้ยวของเขาอยู่เพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองเรียกได้ว่ากลับรถนะครับหมุนพวงมาลัยนะครับปื๊ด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 ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเดินหน้าถอยหลังแม็กซ์เป็นแม็กนะครับปลายตัว Y สีบรอนเงินนะ เป็นแม็กที่มีความสปอร์ตมากๆเลยตัดด้วยโลโก้ Isuzu สีบรอนซ์แล้วก็วงกลมสีแดง ยางที่ให้มาจากโรงงานเป็นยางที่ถือว่าคุณภาพสุดๆเลยทีเดียวเจ้ายาง Bridgestone นะครับเบอร์ยาง 265 60 18 แล้วก็ เจ้าตัวระบบกันสะเทือนนะครับอิสระปีกนก 2 ชั้นเสริมด้วยคอยสปริงนะครับ พร้อมโช้คอัพแก๊สให้ความนุ่มนวลและก็หนึบนั่นเองบันไดข้างมีติดตั้งมาให้โอ้โห สามารถใช้งานได้จริงๆนะเจ้าตัวบันไดข้างของเขาแล้วก็ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะมาไฟพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED กระจกมองข้างตัวนี้จะสามารถปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าได้นั่นเองตัวสัญลักษณ์ของ Highlander นะ คงความหรูหรามากๆมาพร้อมกับตัวหนังสือ Highlander ที่เป็นโครเมียมใบปัดน้ำฝนนะก็มาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนแบบ built-in เสาอากาศออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็รับสัญญาณได้ชัดเจนเลขเครื่องนะครับ WW5375 บางคนอ่าน WW อันนี้แล้วแต่ใครจะอ่านเด้อเพราะว่าของพี่ต่าย เข้าป .4 มาก็นานแล้วเนาะเรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกก็ตอนป .4 <laughs> ตอนปเด็กเล็กยังไม่มี <laughs> นะครับมือจับของเขาเนี่ยก็จะเป็น มือจับแบบโครเมียมนะครับตรงนี้ก็มีสัญญาณกันขโมยมาให้เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูกุญแจของเขานะแล้วก็พอเราตัดมาด้านหลังนะครับเราก็สังเกตดูว่าโอ้โหตัวมิติของกระบะท้ายเขามีขนาดที่ใหญ่มากเลยทีเดียวล้อแม็กซ์นะครับก็จะมาพร้อมกับแม็กซ์18 นิ้วกันสะเทือนนะครับก็ตามธรรมเนียมของช่องเราเราก็ต้องถ่ายให้ดูนิดนึงเนาะระบบกันสะเทือนของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบเหนือเพลาแหนบมี3แผ่นแผ่นบนยาวที่สุด2ตัวล่างก็เป็นตัวช่วยรับน้ำหนักเวลาที่เราบรรทุกมีโช้คอัพแก๊สมาให้นะครับให้ความหนึบไม่ใช่ว่าตกหลุมแล้วเด้งกระจุยกระจายอย่างเงี้ย <laughs> ครับตัวล้ออะไรอันนี้แจ้งนิดนึงนะครับเป็นล้อกระทะนะอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างโดยรวมของเขานั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพามาดูนะครับตัวไฟท้ายเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟท้ายที่รมดำนะให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ดุมากยิ่งขึ้นไฟท้ายจะเป็นหลอด LED นะแล้วก็ตัวโลโก้ของเกรด Z นะครับตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองกันชนท้ายรุ่นนี้มีติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวไม่ต้องเพิ่มแต่อย่างใดเป็นกันชนท้าย built-in แบบนี้ด้วยนะ มือจับนะครับที่เป็นตัวเปิดฝาท้ายก็มาพร้อมกับมือจับแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้พี่ต่ายสามารถเปิดได้ใช้มือเดียวเปิดนะแล้วก็ตัวกระบะตัวนี้ก็ไม่ได้หนักแต่อย่างใดตัวฝาท้ายของเขา กระบะนะครับชิ้นเดียวขึ้นรูปขนาดใหญ่ก็มีความแข็งแรงทนทานลดโอกาสการเกิดสนิมแล้วก็มีการบรรทุกได้เยอะขึ้นด้วยนั่นเองไฟเบรกดวงที่3ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังตัวนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu D-Max นั่นเองโหเรียกได้ว่าเป็นเจนที่3แล้วนะแล้วตัวนี้ก็เป็นตัว Minor ด้วยโหเรียกได้ว่ามายาวไกลกันมากๆเลยทีเดียวนี่ท้ายหล่อๆของเขาหล่อตั้งแต่หน้าจนจรดท้ายเลยทีเดียวนะครับ อ่ะให้ดูนะครับสำหรับ FC ที่ชอบสีขาวมุกนะพี่ต่ายก็ชอบสีขาวมุกนะชอบ นี่เป็นไงหล่อไหม ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับก็เดี๋ยวจะรีบเคลียร์ให้จบแล้วก็จะรีบส่งน้องกลับบ้านนะตอนนี้ไปดูภายในกันก่อนดีกว่าปะ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกราคา 899,000 บาทนั่นเองอันนี้เป็นของเจน 2022 นะครับเราก็สังเกตได้ถึงความกว้างและก็ความสปอร์ตของห้องโดยสารของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ประตูนะครับก็จะมีการบุนุ่มมาให้บานประตูถูกออกแบบให้มีความกว้างทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกนะครับที่ใส่ขวดน้ำ 1.5 ลิตรก็มีมาให้เช่นเดียวกันแผงด้านข้างประตูนะครับก็มีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาก็จะมีเจ้าตัวดาบด้านข้างประตูนะเป็นสีเทาสวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black นั่นเองภายในห้องโดยสารนะครับตอนที่2หรือว่าตอนด้านหลังเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างแล้วก็ความหรูหรา นั่งได้สะดวกสบายนะครับไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวบริเวณพรมนะครับก็ พื้นห้องโดยสารนะเขาจะเป็นพรมนะครับสีดำแบบนี้เลยบันไดข้างช่วยให้เราเหยียบแล้วก็มือจับนะครับก็ช่วยให้เรามีที่ยึดเวลาที่เราจะเข้าไปภายในห้องโดยสารนะก็เรียกได้ว่าโหอำนวยความสะดวกเชื้อเชิญกันสุดๆเลยทีเดียวเบาะมาพร้อมกับเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่นะครับก็มีลวดลายที่โหเรียกได้ว่าให้ความสปอร์ตและอารมณ์ที่อยากนั่งมากๆเลยทำความสะอาดง่ายด้วยนะตัวนี้แล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับแล้วก็ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้ตรงนี้นะครับตัว บุหลังคาผ้าบุหลังคาก็จะเป็นสีเทานั่นเองหลังคาของเขานะครับก็จะมีไฟเพดานมาให้ตรงด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงกลางเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกเรื่องของความให้แสงสว่างนะครับอยู่ในห้องโดยสารของเราไม่มืดแน่นอนนะแล้วก็ตัวลำโพงนะครับก็มีมาให้เรียกได้ว่าโอ้โหให้เสียงที่สมจริงมากๆเลยทีเดียวอันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตะขอเกี่ยวนะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง4กิโลกรัมที่ใส่ ซองเอกสารเรียกว่าช่องต่างๆก็สามารถใส่ได้นะครับนี่ ก็อะไรที่ไม่มีคมเราใส่ไปเลยตัวแอร์นะก็มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะเกรด Z แล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะครับของตอนที่2ของเขาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันปะ และอันนี้นะครับก็จะเป็นภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้านั่นเองก็ระหว่างของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะประตูด้านข้างนะครับก็จะมีการออกแบบให้มีความหรูหราไม่ว่าจะมีการบุนุ่มเข้ามาให้แล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรตัวสวิตช์กระจกควบคุมไฟฟ้านะครับเป็นสีดำเงานั่นเองแล้วก็มีดาบด้านข้างประตูให้ด้วยตอนนี้พี่ต่ายถ่ายก็เสียงอาจจะดังนิดหนึ่งนะพอดีมีรถใหญ่เข้ามาเช็คแล้วก็ถอดลูกออกนะครับเสียงลมก็อาจจะดังนิดนึงก็ต้องขออภัยนะตัวเบาะนั่งของเขามาพร้อมกับเบาะนั่งคู่หน้านะครับลายสปอร์ตใหม่นะครับเป็นเบาะหนังลายใหม่เลยก็ว่าได้ ตัวฝั่งของผู้ขับขี่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นเบาะของเขานะ โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax นะ ช่วยลดการสะสมความร้อนทำให้เรานั่งได้สบายไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเอง พวงมาลัยของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ตแบบ 3 ก้านนะครับ ออกแบบให้มีความกระชับแล้วก็ควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายนะ ฝั่งขวาของพวงมาลัยเนี่ยก็จะใช้ควบคุมความเร็วของตัวรถได้ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Cruise Control นั่นเอง โลโก้ของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นโลโก้สีโครเมียม ตัวด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัยพร้อมกับโหมด เครื่องเล่นต่างๆนะครับ ว่าเราจะไปวิทยุ AM FM อะไรอย่างเงี้ย ก็คือพูดง่ายมันเป็นแบบ multifunction นั่นแหละ แล้วก็มาตรวัดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ สามารถปรับระดับแสงได้ ตัวแสดงข้อมูลการขับขี่นะ ก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่ถึง 4.2 นิ้วเลยทีเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตชี้ก็ตัวนี้พี่ต่ายลืมให้ดูนะ ดูตรงนี้นิดนึงครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวกุญแจของเขาตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วก็มี Immobilizer ให้ด้วยอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเข้าไปดูด้านในกันสักเล็กน้อยเนาะก็ใช้มือจับตรงนี้นะครับ แล้วก็โหนขึ้นไปได้เลย ดูมุมสูงกันนิดนึงตามธรรมเนียมปฏิบัตินะ โอ้ยสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ภายในคอนโซลของเขานะครับ ก็จะมีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวเรียกได้ว่าดูมีมิติแล้วก็หรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ ระบบความบันเทิงนอกจากจะมาพร้อมกับลำโพงสูงสุดมากถึง 8 ตัวแล้วนะครับ ยังมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วมาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลังนะ ช่วยให้เราสะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราถอยจอด สามารถใช้งานร่วมกับตัวโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นตระกูล iOS หรือว่าตระกูล Android นะครับ แล้วทีนี้ตัว Air นะครับออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ใช้งานได้ง่ายมากๆนะ ควบคุมนะโทษทีนะครับ ปรับทิศทาง เปิดพัดลมนะครับ เปิดน้ำยาแอร์ก็อยู่ฝั่งนี้มีชาร์จตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเป็นแบบ USB นะครับ ขออนุญาตชี้แล้วกัน ตัวเกียร์เกรด Z นะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เรียกได้ว่ากระปุกเกียร์นะครับ ออกแบบให้มีความสปอร์ตนะ มันจะเหมือนรถสปอร์ตเลยกระปุกเกียร์มีขนาดที่สั้นลงนะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าเกียร์ได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็ว เกียร์ตัวนี้ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องนะครับ ลองขับดูสปอร์ตและก็เร้าใจมากๆ บริเวณฐานของเกียร์เขาก็จะมีลักษณะเป็นสีดำบุนุ่มด้วยหนังนั่นเอง ก็คือจะมีเจ้าตัวหนังเดินด้วยด้ายสีเทานะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใส่แก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะ ครับเครื่องยนต์ของตัวเกรด Z คันนี้นะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เรียกได้ว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ฮือฮามากๆตอนเปิดตัวใหม่ๆนะก็คือเจ้าเครื่อง 1.9 Blue Power นั่นเองแต่ตัวนี้นะครับมันจะเป็น 1.9 Gen 2 แล้วนั่นแสดงว่าเรื่องของความแข็งแรงทนทานความเสถียรต่างๆนะครับถูกพัฒนาจนถึงขีดสุดแล้วเพราะฉะนั้นเราวางใจได้นะมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้ามีเทอร์โบขนาดใหญ่นะครับช่วยตอบสนองอัตราเร่งแล้วก็ความเร็วได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโอ้เร่งแซงมานะครับหรือทำความเร็วมาดีมากๆตัวแรงบิดตัวนี้จะมาถึง 350 นิวตันเมตรเรียกได้ว่าโอ้โห แรงม้าแรงบิดเนี่ยมาแล้วเหลือเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเจ้าคันนี้เขาจะไม่แรง นอกจากแรงแล้วเขายังมีความประหยัดด้วยนะไม่ว่าจะเป็นตัวประหยัดน้ำมันนะครับหรือว่าประหยัดภาษีก็เถอะเสียภาษีเพียงแค่ปีละ 2,495 บาทเท่านั้นเองในเรื่องของความประหยัดน้ำมันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาประหยัดจริงๆไหม เจ้าตัวที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Eco Sticker ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางเป็นคนออกให้นะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้นะมันเป็นกระดาษแหละแต่เขาเรียก Eco Sticker ตัว ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานะก็วิ่ง100 กิโลเมตรนะครับใช้น้ำมันไป 8.4 ลิตรอันนี้ในเมืองนะนอกเมืองนะครับระหว่างเมืองเนี่ยก็100 กิโลเมตรใช้ไป 5.6 ถัวเฉลี่ยแล้วครับในเมืองบ้างนอกเมืองบ้างในเมืองบ้างนอกเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปกลับๆนะครับ100 กิโลเมตรใช้ไป 6.6 ลิตรนะครับต่อ100 กิโลเมตรโหเรียกได้ว่าสุดยอดนะครับ very good ยกนิ้วให้นิ้วโป้งนิ้วโป้งนะครับแสดงถึงความยอดเยี่ยมนั่นเองก็ไม่ผิดหวังสำหรับ FC ที่ชอบเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกคันนี้โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายต้องเตรียมรถไปล้างให้ FC ที่อยู่ศรีสะเกษละ 7:30 ละไปไปมาโอ้เร็วจังเลยเนาะขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ